เปิดการใช้งาน Apple Intelligence นะครับในต่างประเทศนะครับที่ไม่ใช่อเมริกาทำยังไงครับ ไปชมกันเลยครับ
แต่ว่าเราใช้เป็นภาษาไทยไม่ได้นะครับ เราต้องสั่งการเขาเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาจำกัดการใช้งานที่อเมริกานะครับ แล้วก็ต้องเป็น สิบห้า Pro สิบห้า Pro Max เท่านั้นด้วยนะครับ
มาตั้งค่าเครื่องก่อนนะครับ มาที่ Setting ครับ กดที่ General นะครับนะหนึ่งทีครับ เลื่อนลงมาครับ จนเจอคำว่า Language and Region นะครับนะเข้าไปครับ นี่ครับคำว่า Region ครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นสหรัฐอเมริกาแล้วครับ ถ้าใครเป็นภาษาไทยก็เปลี่ยนเป็นสหรัฐอเมริกานะครับ ส่วนตัวไม้ต้องเปลี่ยนครับ คือภาษาของเครื่องนะครับ ต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เลื่อนเลยครับ เปลี่ยนภาษาไทยให้เป็นภาษาอังกฤษครับ จากนั้นนะครับ เรา back กลับมา สอง ครั้งนะครับ มาหาคำว่า Apple Intelligence and Siri นะครับ มาเปลี่ยนภาษาของ Siri ครับ ให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แบบอเมริกาด้วย ภาษาไทยใช้ไม่ได้นะครับ เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ
รีสตาร์ทเครื่องหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นจะเจอคำนี้ครับ Turn on Apple Intelligence ครับ เปิดเลย นี่นะครับ กดเลยครับ มาแล้ว Continue Speak to Siri เเขาก็จะบอกเรานะครับปึ๊บ Turn on
Setting เท่านี้ครับ เราก็จะสามารถใช้งาน Apple Intelligence ได้แล้วครับ
Hey Siri โอ้ Siri หน้าตาใหม่เป็นแบบนี้ครับ